จากสุดยอดปรมาจารย์นักสักยันต์ อาจารย์หนูกันภัย ถ่ายทอดสู่สุดยอดมหาวัตถุมงคล ตะกรุดยันเปิดโลก
ท่านผู้ชมครับ ผมสมเกียรติทรัพย์เฉลิม ขณะนี้ ผมมาเป็นพิธีกรในรายการ ตะกรุดยันเปิดโลกครับ ซึ่งในวันนี้นะครับกำลังจะมีการเริ่มพิธีครับ ในการ ปลุกเสก ตั้งจิตอธิษฐาน เดินกสิณ10ครับ นี่คือตะกรุดยันเปิดโลก ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่อาจารย์หนูกันภัยหรือพ่อหนูของเรานะครับ ได้มี จัดสร้าง วัตถุมงคลชิ้นนี้ขึ้นมา ก็เพื่อกับศิษยานุศิษย์และผู้ที่ต้องการ เช่าไว้บูชา ติดตัว ติดบ้าน ติดรถ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิง เด็กชาย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ตะกรุดยันเปิดโลกครับ ซึ่งเป็นตะกรุดมหายันครับ ที่ทางอาจารย์หนูกันภัยหรือพ่อหนูของเรานั้น มีความตั้งใจอย่างมาก ปีนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตะกรุดยันเปิดโลกนั้น จะสร้างความฮือฮาและเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ว่าจะเป็น คนไทยชาวต่างชาติมีความต้องการอย่างมาก เนื่องจาก หลังจากที่ทางคุณวูดดี้นั้นได้มีการสักลายยันเปิดโลกเป็นคนแรกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณวูดดี้นี่มีความร่ำรวย มีงานเข้ามาเป็นจำนวนมาก อาจารย์หนูกันภัย ก็เลยจัดสร้างวัตถุมงคลชิ้นนี้ขึ้นมาครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆครับ แล้วในขณะนี้ผมอยู่บนสำนักสักยันต์ของ พ่อหนูกันภัยหรืออาจารย์หนูกันภัยครับ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านนี้นะครับ ก็คือกำลังจะมีพิธีในการปลุกเสกนั่งจิตอธิษฐาน เดินกสิณ10ของพ่อหนูกันภัยหรืออาจารย์หนูกันภัยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ เป็นตะกรุดยันเปิดโลกนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกท่านที่ได้เห็นนั้น คงอยากจะเป็น เจ้าของอยากจะเช่าไว้บูชา แล้ววันนี้ก็คือวันที่1พฤษภาคมครับ ซึ่งตรงกับวันแรงงานนั้น ทางพ่อหนูกันภัยก็จะมีการ ตั้งจิตอธิษฐานเดินกสิณ10อีกครับ พร้อมกับเกจิอาจารย์ที่กำลังจะเดินทางมาร่วมในพิธีปลุกเสกสำหรับเมื่อวานนะครับ ที่มีการปลุกเสกไปแล้วนั้น ก็มีเกจิอาจารย์หลาย ๆ ท่านครับ ที่ได้มา ทำพิธี ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกิดกฐินนะครับ จังหวัดลพบุรี หลวงปู่ตี วัดดอนขวาง จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อสมจิต วัดเขารูปช้าง จังหวัดพิจิตร และหลวงพ่อพยนต์ วัดลายหนองหมี จังหวัดพิจิตร รวมทั้งหลวงพ่อฟู วัดบางสมัคร แล้วเกจิ อาจารย์อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ มา นั่งปลุกเสกตั้งจิตอธิษฐานเพื่อตะกรุดยันเปิดโลกของเราตรงนี้ครับแล้วทางพ่อหนูยังยืนยันเลยครับว่าถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกในประเทศไทยจริงๆครับเนื่องจากเป็นตะกรุดยันเปิดโลกที่สร้างด้วย วัตถุมงคลมวลสารที่พ่อหนูนั้นได้เก็บไว้ กว่า 10 ปีเกือบ 20 ปีครับแล้วเป็นตะกรุดยันเปิดโลกที่ทำมาจาก ทองคำ 18K ครับตรงนี้ครับท่านรีบจับจองมาเป็นเจ้าของครับหลังจากทำพิธีปลุกเสกแล้วภายใน 7 วันนะครับ พ่อหนู และทางเจ้าหน้าที่นั้นก็จะได้มีการส่ง ตะกรุดยันเปิดโลกไปถึงมือ ของผู้ที่มีความศรัทธาผู้ที่มาสั่งจับจองเป็นเจ้าของรีบโทรมาเลยครับตามหน้าจอที่ขึ้นในขณะนี้แล้วท่านจะได้เป็นเจ้าของตะกรุดยันเปิดโลกครับไม่มีที่ไหนกล้าทำได้แล้วเป็นหนึ่งเดียวที่อาจารย์หนูกันภัยการันตีครับว่าจะเป็นตะกรุดมหายันเปิดโลกที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก
นี่ด้วยนี่ด้วย ครับตอนนี้สิงโตนะครับก็ได้เข้ามาทำการคารวะกับ เชือกแล้วเดี๋ยวเวลาลงก็จะกระตุกกระชาก เวลาเสร็จพิธีเราก็เอาสายสิญจน์กลับไปด้วยนะครับสายสิญจน์เอาสายสิญจน์กลับไปด้วย นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมัดไม่ถูกเดี๋ยวให้สตาฟมัดให้นะครับ ครับสำหรับ <laughs>